ครบหนึ่งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มันมีหลายโครงการหลายเรื่องที่คนถามถึงในรอบปีมากที่สุด และมันมีหลายโครงการที่คนบอกว่า เฮ้ย มันยังไม่ไปถึงไหนเลย คืออะไรบ้าง และอยากให้รัฐบาลในปีใหม่ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาแก้ปัญหาอะไร อ่ะ ลองฟังก่อนนะ ถูกใจไม่ถูกใจ คอมเมนต์กันได้ โครงการแรกที่คนถามถึงมากที่สุด เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทตลอด สี่ เดือนที่เป็นรัฐบาลมาก็มีการถามมีการพูดกันถึงเรื่องนี้มากที่สุด และสรุปแล้วเนี่ยได้หรือไม่ได้ หรือว่าโครงการถึงไหน ซึ่งตอนนี้เอาพูดง่ายๆ ติดกระดุมเม็ดแรกยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าต้องรอให้คณะกรรมการกฤษฎีกาส่งความเห็นมาก่อนว่าการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเอามาแจก เป็นโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า รอมกราคมปีหน้าถึงจะรู้นะครับว่าได้หรือไม่ได้ มิฉะนั้นตอนนี้ ดิจิตอลวอลเล็ต ยังคงยังนับหนึ่งไม่ได้นะ ติดกระดุมเม็ดแรกยังไม่ได้ นี่คือความคืบหน้าล่าสุด ส่วนบัตรคนจนถามเข้ามาเยอะเลยฮะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงใช้ได้เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สามร้อย บาทเหมือนเดิมจ้า ถามต่อมามากในรอบปีที่ผ่านมาตกลงค่าแรงขึ้นไหม ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะ ว่าสรุปแล้วไตรภาคียังคงยืนยันขึ้นค่าแรงให้ สอง บาทถึง สิบหก บาท แต่แต่แต่ฟังก่อน อย่าเพิ่งไปทัวร์ลงรัฐบาลเขา แต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินบอกแล้วไงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบแรกขึ้นค่าแรงก่อน มกราคมปี หกเจ็ด ใช่ไหม สอง บาทถึง สิบหก บาท และจะมีการขึ้นค่าแรงในรอบที่สองประมาณมีนาหรือเมษาแต่จะให้คณะกรรมการไตรภาคีไปแก้วิธีการว่าเอาตัวเลขอะไรมาประเมินในการขึ้นค่าแรง ก็ต้องไปลุ้นกันอีกรอบนึงนะว่ามีนาเมษาค่าแรงจากคณะกรรมการไตรภาคีจะยอมให้ขึ้นกี่บาท ซึ่งพอบอกค่าแรงจะขึ้น สินค้าขึ้นไปนำไปก่อนแล้วครับ สินค้ามันขึ้นนำไปก่อนแล้ว ซึ่งอ่ะถ้าอยากจะเห็นความตั้งใจของรัฐบาลในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา สิ่งที่จะเห็นนโยบายชัดเจนที่สุดเลยก็คือเรื่องของการตรึงและแก้ปัญหาพลังงาน ปากท้องนะปากท้อง ก็คือเรื่องของพลังงาน พลังงานเนี่ยค่าไฟก่อน ไฟฟ้าเนี่ยคนที่ใช้ไฟน้อยไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน ก็จะอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ คนที่ใช้ไฟมากกว่า สามร้อย หน่วยต่อเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงอีก ดีเซลตึงไว้ที่ สามสิบ บาทต่อลิตร แล้วก็ก๊าซ แอล พี จี อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม ต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม อันนี้เป็นมาตรการระยะสั้น สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น คนก็วิจารณ์กันเยอะว่า อันนี้มันเอาเงินไปอุ้มถูกไหม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องแก้ปัญหาโครงสร้างของราคาพลังงาน ต้องรอลุ้นปีหน้าปี หกเจ็ด ว่าจะมีการแก้ตรงนี้ หรือก็ค่อยเอาเงิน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 มาอุ้ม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  อุ้มไปมากๆ มันก็จะไม่มีเงินนะครับ ถามต่อเลย ค่าเก็บเกี่ยวพูดภาษาชาวบ้านนะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพัน อ้าว แจกจริงๆ รัฐบาลนี้ให้จริงๆ ตอนแรกจะไม่ได้ แต่สุดท้ายได้ไร่ละพัน แต่ปัญหาก็คือได้ไม่ทั่วถึง ได้ไม่ครบ คนที่มีปัญหาที่ยังไม่ได้อยู่ตอนนี้ เพราะทุกปีเขาเคยได้ คือคนที่เอกสารสิทธิ์ไม่มี หรือเอกสารสิทธิ์เป็นพวกพบทนู่นนี่นั่น รายชื่อตกหล่นยังไม่ได้เลย มองเห็นเพื่อนได้หมดแล้วอะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพัน ชาวนานะ แต่ของตัวเองยังไม่ได้เลยอะ แล้วก็ถามไปก็ไม่มีคำตอบว่าจะได้หรือไม่ได้ อันเนี้ยก็งงอยู่เหมือนกันนะ ไร่ละพันของรัฐบาลนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เห็นความจริงจัง อะ เห็นความจริงจังในการแก้ปัญหาก็คือหนี้ทั้งการแก้ปัญหาหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบ เห็นไหมครับ นายก อ่ะ รัฐบาลบอกจะต้องแก้ให้ได้ เป็นวาระแห่งชาติ ก็จะมีมาตรการแก้หนี้ในระบบนะ อ่ะ ธกส ธกส ก็จะบอกว่าคนที่เป็นหนี้ธกส ไม่เกิน สามแสน จะต้องเข้าโครงการ เพื่อจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ แต่ประเด็นสำคัญก็คือคนเป็นหนี้มากกว่า สามแสน ครับ เกษตรกรบอกว่าเป็นหนี้เกือบล้านอ่ะ แต่เอ๊ะมันมีมาตรการอื่นไหม อันนี้ยังไม่เห็น อยากจะเห็นปีหน้าเหมือนกันนะ เพื่อจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ทั้งธกสออมสินก็พยายามออกมาตรการมา แต่ว่าไม่รู้ว่ามาตรการนั้นเกาถูกที่คันหรือเปล่า เรื่องของการแก้หนี้ในระบบ แก้หนี้นอกระบบ อันนี้ก็เห็นความจริงจัง แต่ตัวเลขของการแก้หนี้ก็คนลงทะเบียนเยอะ ไปลงทะเบียนที่ศูนย์ดำรงธรรม ในอำเภอกับตำรวจต้องตรวจสอบ เค พี ไอ ว่าแก้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เงียบเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เงียบเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะเป็นแค่อีเวนต์หรือว่าทำจริงๆ ก็อยากให้ทำจริงๆจังๆนะ จะได้แก้ปัญหา แต่หนี้นอกระบบกับในระบบมันผูกพันกัน มิฉะนั้นแก้หนี้นอกระบบก็ต้องไปแก้ในระบบด้วย เพราะไม่งั้นคนที่เป็นหนี้นอกระบบ ก็ไม่มีในระบบมารองรับ เพราะกู้ไม่ได้ ทำยังไง เพราะหลายคนสะท้อนมานะว่ากู้ไม่ได้ติดเครดิตเครดิตบูโร มิฉะนั้นปี หกเจ็ด จะต้องเป็นปีที่การแก้ปัญหาหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบมันควรจะต้องจริงจังมากกว่านี้ อ่ะ อันนี้เห็นด้วยไหม อีกเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้ เพราะเป็นปัญหาจริงๆ และมันสะท้อนการสื่อสารของรัฐบาลชุดนี้ อันนี้พูดตรงๆ อย่าโกรธกัน อันนี้สื่อสารตรงๆ เพราะว่าเขาสื่อสารมาให้ผมเยอะ เรื่องก็คือ แรงงานที่หนีจาก สงครามฮามาสอิสราเอลถูกไหมแล้วรัฐบาลประกาศว่ายังไง หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณต้องได้แน่นอนซึ่งอ่ะโอเค หมื่นห้าพัน ฮะได้แน่นอนสองคืออ่ะคุณต้องได้ ห้าหมื่น ซึ่งกว่าจะได้ ห้าหมื่น เนี่ยกว่าจะผ่านสำนักงบกว่าจะผ่านคลังกว่าจะนู่นนี่นั่นคนที่กลับจาก สงครามอิสราเอลมา ทนไม่ไหวแล้วครับเพราะเขาต้องกู้เงิน แล้วก็เอาไปแล้วก็ต้องกลับมาแต่ตัวดอกเบี้ยมันยังสูงขึ้นและผลปรากฏว่าเงิน ห้าหมื่น เนี่ยกว่าจะระเบียบกว่าจะเข้าครม.กว่าจะออกนู่นนี่นั่นล่าช้ามากซึ่งสุดท้ายแล้วบินกลับไปอิสราเอลแล้วจ้า บินกลับไปแล้วหรือไปทำงานที่อื่นแล้วเพราะเขาตัวเลขหนี้เขาขึ้นเรื่อยๆไงแต่รัฐบาลช้าอันนี้พูดตรงๆเลยว่าช้ามาก บางคน ห้าหมื่น คือ ระเบียบคือเขาต้องมายื่นเรื่องเองซึ่งตอนนี้เขาไปอยู่อิสราเอลแล้ว ยอมไปเสี่ยงตายที่นู่นหนีตายไปที่นู่นเพราะมันไม่ไหวจริงๆอ้อจำได้เลย เรื่องของค่าตั๋วเครื่องบิน รัฐบาลครับเขาสะท้อนมายังไม่ได้เลยนะครับไม่รู้เรื่องไปตกหล่นอยู่ตรงไหน ค่าตั๋วเครื่องบินนะครับเขาฝากถามเขาฝากทวงมาและที่สำคัญก็คือว่าให้มาตรการธนาคารเนี่ยสามารถให้เงินกู้กับแรงงานที่กลับมาจากอิสราเอลได้สุดท้ายคนไปกู้หลายๆคนกู้ไม่ได้ บางคนกู้ได้แต่บางคนกู้ไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่กู้ไม่ได้ด้วย ติดเครดิตบูโร อ้าวเข้าใจธนาคารนะครับว่าเขาก็มีระเบียบของเขาแต่มันควรจะต้องมีรายชื่อจากรัฐบาลไปให้ธนาคารไหมว่าคนนี้คนนี้คนนี้ถ้ามากู้ สุดท้ายไม่ได้ และต้องเป็นหนี้อีกก้อนหนึ่งนะเพราะต้องไปกู้เพิ่มเพื่อจะบินกลับไปอิสราเอลอีกอันเนี้ยสะท้อนการปัญหาการสื่อสารของรัฐบาลและความล่าช้าอย่างมาก อีกหนึ่งมาตรการที่คนอยากจะให้แก้มากที่สุดคือยาเสพติดครับ เอ่อเห็นนายกเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแถลงข่าวเอาพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านผมไม่ได้ว่านะแถลงข่าวจริงจังเห็นความจริงจังครับแต่ดูเหมือนเป็นอีเวนต์ เพราะตอนนี้หลายๆคนก็สะท้อนมาเหมือนกันว่า ยาเสพติด มันควรจะเป็นวาระแห่งชาติ แต่ก็ยังเห็นระบาดอยู่เยอะเลยแล้วระบาดระบาดมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะทุกรัฐบาลแต่ความจริงจัง ความจริงจังในการแก้ มันยังไม่เห็นนะฮะ อยากปีหน้าปีหกเจ็ดอยากให้แก้ยาเสพติดด้วย และอีกหนึ่งที่สะท้อนมากแล้วอันเนี้ยพูดพูดตรงๆนะ ผมก็เป็นหนึ่งในที่ได้รับผลกระทบก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ให้ติดลบฮะ เอาส่งกำลังใจให้ตำรวจไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์เนี่ยอ่ะส่งกำลังใจเลยแต่ตำรวจไซเบอร์ก็จับได้แต่บัญชีม้าพยายามทำงานเต็มที่ก็จับได้แต่บัญชีม้าคือจับได้ตัวไม่ใหญ่ อ่ะ คุณประเสริฐรัฐมนตรี ดี เอส เองก็ประสานกสทช.เรื่องของซิมเรื่องอะไรก็เห็นถึงความพยายามแต่หัวใจสำคัญคือ รัฐบาล แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ไหน อยู่พม่า รู้ไม่รู้ อยู่ลาว รู้ไม่รู้ อยู่ปอยเปต อยู่พม่า อยู่กัมพูชา อยู่ลาวหมด นี่คือนายทุนจีนสมคบคิดกับคนไทย แล้วก็ไปปลอมแปลงเนี่ยบุคคลที่แบบอ่ะพอจะเป็นที่รู้จักหน่อยก็ไปหลอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่น ผมก็ต่อสู้มานานหลายปีแล้ว ไปแจ้งความก็แล้ว ตำรวจก็จับบัญชีม้าก็แล้ว แต่สุดท้าย แม่งมีเยอะขึ้น มีเยอะจนคนไทยถูกหลอกมาก หลอกแล้วหลอกอีก หลอกแล้วหลอกอีก แต่ปัญหา call center เหมือนไม่ได้รับการแก้ไข อ๋อลืมไป นายกยังถูกปลอมเลย ถูกไหม เฟซก็ปลอม ตำรวจก็ถูกปลอม คนมีชื่อเสียงก็ถูกปลอม ส่วนชาวบ้านก็รับกรรมไป ปีหกเจ็ดหวังว่า น่าจะได้รับความจริงจัง จริงใจในการแก้ปัญหามากกว่านี้ ถูกใจไม่ถูกใจบอกกันได้นะครับ คลิปนี้ไม่ให้เป็นประเด็นทางด้านการเมือง แต่ว่ามัน